เมื่อกี้พี่ซุปก็เปิดให้ดูอ่ะอันที่ลุงอะไรมายิงหนังสติ๊กอะดูตาหน้าตาแต่ละคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
สวัสดีค่ะ
ฉัน ฉันชื่อซิมิลันค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ
โอ้โหนี่โอ้โหสำเนียงนี่แน่นอนมากเลยมาจาก
น่าจะลูกครึ่ง
ค่ะ เป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไรจ๊ะ
เยอรมันค่ะ
โอ้พี่หอยก็ลูกครึ่งไทยเยอรมันแต่เป็นเยอรมันเชฟเฟิร์ด
ครับผม
โอ้โห นี่อยู่เมืองไทยมานานยังลูก
ก็สามกว่าปีค่ะ
สามกว่าปี
สามกว่าปี
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เอ่อสามปีกว่าใช่ไหมคะ
น่ารักมาก
ใช่
ลูก
ยังพูดไทยไม่ชัดค่ะ
โอ้แต่เก่งมากแล้วลูก
อุ้ยพูดดีแล้วพูดดีแล้วกล้าพูดกล้า
เก่งกว่าพวกครูที่เรียนภาษาอังกฤษมายาวนานแล้วก็พูดกันงมถั่วกันอยู่ทุกวันนี้อีกลูกเอ้ย
ใช่ครับ พูดได้พูดได้พูดไปได้เลย
เก่งมากเก่งมากลูก
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรครับโทษที
อ๋อ คุณพ่อเป็นโปรกอล์ฟค่ะ
แล้วคุณ
แล้ว
คุณ
แม่ล่ะลูก
ก็ คุณแม่เป็นครูดีไซเนอร์ค่ะ
โอ้เป็นดีไซเนอร์ว้าว
ว้า วโหเปรี้ยวทั้งคู่เลยคุณพ่อคุณแม่เปรี้ยวทั้งคู่เลย
ไอ้ชาไอ้ชาเออ
แล้วหนูเล่นกอล์ฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยนะ
พ่อเป็นคนสอนหรือเปล่าคะลูก
เป็นสอนเป็นคนสอนอยู่ค่ะ
โอ้
ที่เล่นกอล์ฟนี้พ่อพ่อชอบหรือว่าพ่อบังคับ
ก็หนูชอบเองค่ะ
อ๋อ
อ่าคุณพ่อดีใจเลยสิเราเล่นกอล์ฟตามพ่อ
อืม
ไม่ค่ะ
อ้าว
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่ายากค่ะ
อ้าวคุณพ่อคุณพ่อยังเล่นเลยค่ะคุณพ่อข
อืม
สรุปว่าคุณพ่อเนี่ยอยากให้ซิมิลันเป็นเป็นนักกอล์ฟหรือเปล่า
า
จริงๆไม่ค่ะ
อ๋อ
เอาเหรอ
ทำไมอ่ะบอกยากเหรอ
ใช่
แล้วพอเล่นจริงยากไหม
ยากอยู่ค่ะ
ยากอยู่
แล้วทำไมยืนยันที่จะเล่นต่อ
เพราะว่าหนูรักเราก็หนูจะสู้ต่อไปค่ะ
โอ้ยตอบดีมาก
อืม
ตอบดีมากลูก
ความฝันล่ะโตขึ้นเนี่ยอยาก เห็นตัวเองไปไกลแค่ไหน
อยากเป็นที่หนึ่งในโลกค่ะ
ว้า
ที่เล่นกอล์ฟค่ะ
ว
โอ้โห เจ๋งฝันไปก่อนฝันไปไกลๆ
ชอบคำนี้ เป็นที่หนึ่งในโลก ทำไมหนูถึงอยากเป็นที่หนึ่งของโลกลูก
เพราะว่าหนูรู้ก็เป็นสปอร์ตยากมากเลยค่ะ แล้วก็หนูอยากจะทำให้ได้ หนูอยากจะให้ให้คนเห็นหนู เป็นคนแข็งแกร่งค่ะ
เออ เฮ้ย
จริงๆแล้วหนูแข็งแกร่งไหม
ตอนนี้เหรอ
เออตอนนี้แข็งแกร่งไหม
ยังเลย
ยังใช่ไหม
จริงๆแล้วอ่ะหนูไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งแล้วค่อยแข็งแกร่งนะจริงๆหัวใจนักสู้ของหนูที่มีอยู่ตอนนี้มันหมายความว่าหนูแข็งแกร่งแล้ว
ค่ะ
พรุ่งนี้หนูก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเท่านั้นเองโอเคไหมลูกหนูไม่ต้องรอว่าต้องชนะเท่านั้นถึงจะเรียกว่าแข็งแกร่งคนที่เป็นนักสู้เนี่ยต่างหากคือคนที่แข็งแกร่งที่แท้จริงโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
และ
แล้วไอดอลของหนูคือใคร
อ่า
โปรเมค่ะ
โปรเม
สุดยอดของคนไทยนะฮะ
จริงโอ้ชอบอะไรในตัวของโปรเมคะ
เขาแข่งค่ะ เขาไม่สนใจอะไรค่ะ
อ่าคือโฟกัสดีมากอย่างนั้นใช่ไหมคะเอาละวันนี้มาโชว์กอล์ฟแน่ๆแหละใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ยา
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากจะได้กล้องค่ะ กล้องวัดระยะค่ะ
อ๋อมันจะเป็นเวลาเล่นกอล์ฟเขาจะมีวัดระยะว่า
อ๋อที่
ใช่
จากนี่ถึงตรงนั้นกี่กี่หลาใช่ไหม
กี่หลากี่อะไร
ใช่ค่ะ
เอ้ยแล้วเวลาใช้กล้องอันเนี้ยที่จะถ้าสมมติได้ไปเนี่ยเวลาใช้ในการซ้อมใช่ไหมเวลาแข่งเขาใช้ได้ไหม
เออ
ได้
ใช้ได้เหรอเดี๋ยวนี้ใช้ได้เหรอ
ก็ที่หนูแข่งใช้ได้อยู่ค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อ
นะ
ที่ผ่านมาเคยใช้ยัง ยังไม่เคย
ไม่เคยเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
เขาเลยอยาก
โอเคอ่ะงั้นเราอยากดูฝีมือแล้วเนาะ
มา
มา
วันนี้เจออะไรเอ่ย
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิลันครับ หนูเห็นพ่อเล่นกอล์ฟจึงอยากเล่นกอล์ฟหรือเปล่าลูก
ไม่ค่ะ จริงๆเห็นปูเมค่ะ
เห็นที่ไหนลูกเห็นที่ตัวจริงหรือในทีวี
ทีวี
กี่ปีละที่เห็นมา
ก็ประมาณสามแล้วค่ะ
สามปีแสดงว่า
ก็ประมาณ
หนูหัดเล่นกอล์ฟ
สี่ห้า
ประมาณสามปี
ใช่ค่ะ
เพราะโปรมี
โอ้โห
แล้ววันนี้หนูจะมาทดสอบโจทย์จาก Super Ten แต่หนูรู้ใช่ไหมลูก Super Ten เนี่ย มาร่วมรายการแล้วเราโจทย์เราจะยากนิดนึง
อืมไม่นิดมั้ง
ไหวไหมลูก
อะไรค่ะ
ไหวนะครับ ต้องหนูต้องตีกอล์ฟตรงนี้ให้ไปไกลถึงเยอรมัน
โอ้โห
พร้อมไหมลูก
จิตใจคุณทำด้วยอะไร
พร้อมค่ะ
ไหวไหม
ไหว
สงสัยน้องไม่เข้าใจภาษาไทยผม
คนมันใจสู้อ่ะ
เออ
พูดเล่นลูกโจทย์ไม่ยากขนาดนั้น
เออไม่ไม่ยากหรอกครับ
พร้อมนะ ทีมงานครับ มาครับโจทย์ครับ โจทย์แรกนี่คือการพัตต์กอล์ฟครับ ความยากคือกรีนของเราเนี่ย เป็นฉากจากรายการสักหลาดเป็นพรมไม่ใช่พื้นหญ้าดังนั้นเนี่ย
ครับ
ลายมันไม่เหมือนหญ้าจริงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะมัน
มันมันยากยังไงลูก
ถ้าตบนิดเดียวแล้วพิษนิดเดียวมันจะออกเลย
ครับ
เอ่อพูดง่ายๆคือไม่ได้มาตรฐานของกอล์ฟอะครับ เป็นการจำลองขึ้นมานี่คือโจทย์ที่ยากให้หนูฝึกความท้าทายลูกดังนั้นโจทย์นี้เรามีโอกาสให้ห้าครั้งห้าลูก ลองดูว่าจะได้หรือไม่สู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
ภาษาภาษาเยอรมันมันจะถามว่าสู้ไหมถามว่าไง
Kannst du das machen?
โอเคสู้ไหมดีกว่านะ สู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
สู้นะครับลูกแรกครับ เดี๋ยวลองซ้อมน้ำหนักก่อนนะครับ ถ้าสมิลันพร้อมแล้วลูกแรกได้เลยนะครับ เชิญครับ ลูกที่หนึ่งครับ เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยนิดเดียว
ให้มีลายมันมีลายด้วยอ่ะตรงปลายปลายมีลายลาย
โอ้ยเฮ้ย
คือมันเป็นลายที่เฉไปเฉมาครับ
ขวาด้วย ครับผม
ลูกแรกใกล้เคียงมากลูกลูกที่สองนะครับ
ครับ
ตั้งเองเลยครับ
เขารู้แล้วอันนี้เขารู้แน่เลย
โหนึกว่ามันจะตกว่ามันมีลายพาเข้า
มีลายมีลายมีลาย
ลูกที่สองนะลูก ถ้ามั่นใจไปได้เลยครับ
เฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย โอ้โห ใกล้เคียงมากลูกอ่ะ
โอ้โหลูก
ลูกที่สาม
เราทำหลุมให้ใหญ่กว่านี้ไหมคะ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวน้องไม่ภูมิใจ ซิมิลันลูกลูกที่สามครับ
ไม่ smooth ไม่ละมุน
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใช่ละ
ไปแล้วไป
มาแล้วมา
ใช่
แล้ว
แล้ว
เฮ้ย
มันไม่ลง
โอ้โห
เดี๋ยวก็ลงลูก
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
หนูแม่นระดับนี้
ลูกที่สี่ครับซิมิลันครับ ซิมิลันจ๊ะ บางทีการยิ้มก่อนตีจะช่วยได้ ขอยิ้มหวานหวานลูกกอล์ฟจะได้ยิ้มกับเรา ยิ้มหนึ่งทีลูกเย่ เย่โอเคมา ผ่อนคลายผ่อนคลาย
นี่ไงพอยิ้มแล้วปั๊บเป็นไง
ตรงเลย
เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างที่ว่าจริง
สุดยอด ทีมงานครับโจทย์นี้ยากไปเดี๋ยวเราปรับให้ง่ายลงนิดนึงทีมงานครับขอทำให้ง่ายลงนิดนึงครับอุปกรณ์เพิ่มครับ
โอเค
ฉันไม่อยากจะเชื่อ
นี่ไง
ง่ายเหรอ
เราทำโจทย์ให้ง่ายขึ้นครับคือเพิ่มความชัน
โถ
ครูครับครูครับ
มัน
ตาครู
ทำไมร้ายขนาดนี้ฮะคุณซุป
คือ คือ ลายยากก็ไม่มีคุณยัง
ครับ
คุณยังมีโอ้โหจิตกระใจ
เนินขึ้นมาอีก
คือถ้าเทียบกับที่หนูเคยพัดที่กรีนทั่วไปเนี่ยสนามของเรากับสนามที่หนูเคยเล่นเนี่ยอะไรยากกว่า
แรกกัน
รายการยากกว่ายากกว่ากี่เท่า
คิดว่าสิบเลยค่ะ
สิบเท่า
สิบเท่า
โจทย์แรกเราให้ห้าลูกใช่ไหมลูกโจทย์สองเราให้ห้าลูกดีใจไหมคะ
โอ้โห
ไม่เกี่ยวเท่ากันมันเท่าก
มันต่างยังไง
อ๋อเท่ากันเหรอครับ
ัน
ทีละลูกนะครับลูกแรกครับ
ตรงทางมากตรง
เข้าลมเลย เก่งมาก
โหยเก่งมาก
โอ้ย
เขาแม่นจริงๆ
ลูก
แม่นจริงฮะแม่นจริง
ครับ ลูกแรกฟัดขอบนิดเดียวครับ
โอ้โ
ครับ
ตรงทางมาก
ห
ลูกที่สองครับ เอาแล้ว
เฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ยเอาแล้ว
โอ้โห ยอดโอ้เจ๋งมากลูก ยอดเอ้ย
โจทย์จากรายการยากไหม
ยากค่ะ
โจทย์ต่อไปง่ายที่สุด
เนี่ยฉันไม่เชื่อ
เออ ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
ดิฉันไม่เชื่อ
โชว์การสวิง และน้ำหนักในการตี
น้ำหนักใช่ไหม
โอ้
พร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
อุปกรณ์มาครับ
อะไรอ่ะ
และนี่คือโจทย์ที่เรามอบให้กับน้องซิมิลันครับ สวิงกอล์ฟ ให้โดนแตงโม
หืม
ซิมิลันลูกลองดูว่าจะใช้โอกาสกี่ครั้งกว่าจะโดนลูกแตงโมนะลูกนะพร้อมไหมครับ
แต่พี่ซุปคะ
ครับ
ข้อหมวกหนูค่ะ
หมวก เอามาทำอะไร
อ๋อ เป็นของ Good Luck ค่ะ
อ๋อหมวกใส่อ๋อเพื่อเป็นหมวกนำโชค
ใช่
นักกอล์ฟมีแบบนี้กันไหมลูก ถ้าถ้ามีแบบนี้จะอุ่นใจมีไหมไม่รู้แต่หนูรู้สึกว่าใส่หมวกนี้แล้วนำโชคใช่ไหมลูก
ใช่
อ้าวครับมา
ใครให้มาลูกหมวกนี้
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ให้มา
โอ้เหรอ
เหมือนมีพ่อแม่อยู่กับเราด้วย
เออฮะ
เฮ้ยเท่อะ
สิมิลันครับอยากดูหนูสวิงลมก่อนได้ไหมลูกสวิงลมให้ดูหน่อย
โอ้โห
โอ้สวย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 
โอ้
มันจะกระเด็นมาเข้าเบ้าตาพวกเราหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่หอยครับเดี๋ยวพี่หอยรบกวนขยับเก้าอี้ไปทางซ้ายนิดนึงครับพี่อ่า มันหลุดเฟรมพี่มันกว้างมากเลย
ครับ
ใจมันเราเราจะดูเราใจหมา
พี่หอยทำอะไร
อะไรนะครับ
ทำอะไรไปอยู่ตรงไหน
หลบหลังแม่หญิง
มันก็มันกระจุกอย่างนี้หมดเลย
พร้อม โอ้โห สูงไปนิดเดียวลูกต่อเนื่องนะครับลูกต่อไปลูกที่สองครับ โอ้โห
เห็นไหม เห็นไหม คลิปนี้มันชิ่ง
โอ้โห ลูกนี้โดนแล้วนี่ครับ น้องซิมิลันครับ ท่านคณะกรรมการครับทั้งสามท่านรู้สึกยังไงครับ
คือ ถ้าพูดถึงเรื่องเบสิกเนี่ย มันเห็นกับตาเลยนะว่ามันไม่มีอะไรที่จะคัดค้านความความสามารถของหนูได้
ครับ ครับ
สิ่งที่คุณพ่อบอกว่ายากแต่สำหรับหนูหนูบอกว่าหนูเป็นไปได้ แล้วหนูก็มีเป้าหมายที่ชัดว่าหนูอยากจะไปเป็นที่หนึ่งของโลกซึ่งหนู เป็นแรงบันดาลใจมากๆให้กับอีกหลายๆคนแน่ๆวันนี้มันไม่ใช่ว่าหนูจะต้องได้ที่หนึ่งแล้วหนูจะเป็นแรงบันดาลใจหนูรู้ใช่ไหมลูกคนที่ inspire คนอื่นคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้คือคนที่ไม่ยอมแพ้นี่ต่างหากคือความเข้มแข็งที่แท้จริงแล้วมันมีอยู่ในตัวหนูทั้งหมดสุดยอดมากค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ซิมิลันมา Super Ten เพราะว่ามีความฝันครับอยากจะได้อุปกรณ์เสริมเพื่อฝึกฝนเล่นกอล์ฟให้เก่งขึ้นเป็นกล้องวัดระยะ
ครับ
ทั้งสามท่านครับเด็กคนนี้เหมาะสมควรได้รับสิ่งนี้หรือไม่ครับ
คิดว่า
ไม่ให้เขาคงตีไอ้นั่นเข้าหน้าเราแน่เลย
เข้าตาเราแน่เลยนะคะ พวกเราก็เลยคิดว่าซิไมลันเนี่ยนะ น่าจะ ผ่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูไม่เคยใช้มาก่อน
ไม่เคย
เดี๋ยวลองกลับไปฝึกฝนเพื่อพัฒนาตัวเรานะลูกให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเพื่อจะได้เหมือน
โปเมค่ะ
โปรเมอ่ะสมมุติว่าถ้าวันนี้พี่โปรเมดูรายการ Super Ten อยู่ใส่ภาษาอังกฤษเต็มที่ลูกอยากจะบอกพี่โปรเมว่า
Thank you, Pro May, for letting me have the energy and be able to get this far. I'm really happy and proud of what I did today.
ว้า
Thank you.
ว
อันนี้ใส่เป็นไฟเลย
ภาษาอังกฤษชัดเจนเลย
เขาภูมิใจในตัวเอง วันนี้ทุกคนก็ภูมิใจน้องซิมิลันเหมือนกันนะครับและเชื่อว่าวันนี้เนี่ยพี่โปรเมจะได้เห็นสิ่งที่หนูแสดงความสามารถและได้ยินในสิ่งที่หนูพูดวันนี้พี่โปรเมไม่ได้มา
ครับ
Super Ten เพราะว่าพี่โปรเมอยู่ที่อเมริกาแต่เขามีเสียงและภาพมาฝากหนูครับ
อุ้ย
พี่โปรเมครับ
สวัสดีค่ะน้องสิมิลันพี่เมย์นะคะก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่น้องติดตามผลงานพี่นะคะแล้วก็ทราบมาว่าน้องสิมิลันอยากเป็นนักกอล์ฟนะคะก็อยากให้น้องนะคะมีเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะเพราะว่าเป้าหมายกับความฝันเนี่ยทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีค่านะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าลืมที่จะมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันทุกๆวันนะคะแล้วก็พี่เมย์เอาใจช่วยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องสิมิลันนะคะโชคดีค่ะ
โอ้
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกแบบดีใจมากเลยค่ะ
พี่โปรเมไม่ได้ส่งมาแค่คลิปวิดีโอนะลูกมีบางอย่างพิเศษมาให้ด้วย หันไปทางนั้นลูก
อ่าปิดตาปิดตา
ปิดตาปิดตาปิดตา ซิมิลันจ๋าหันมาได้แล้วลูก นี่คือเสื้อหมวกพร้อมลายเซ็นจากพี่โปรเมวันนี้พี่โปรเมมอบสิ่งนี้ให้หนูเพื่อให้หนูมีกำลังใจในตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองฝึกฝนต่อไปเพื่อก้าวสู่เป้าหมายที่หนูอยากจะเป็นนะลูกนะนี่คือหมวกนำโชคจากพี่โปรเมลูก
อ่า
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆสำหรับรอยยิ้มและความสามารถของลูกนะครับน้องซิมิลันครับ
เย้
มือหนึ่งนะ
บาย
โอ้เขาดีใจมากเลยอ่ะ
โอ้โห ดีใจมาก
น่ารักมาก
พี่พี่โปรเมก็น่ารักมาก
นั่นน่ะสินะ
คลิปนี้เราได้จากสิงคโปร์
เห
โอ้โ
ครับ
รอ
พี่โปรเมจะต้องเดินทางจากสิงคโปร์ไปอเมริกาต่อเลยแต่
ห
ค่ะ
ว่าพี่โปรเมก็ยินดีมากที่จะส่งทั้งภาพเสียงและ
ส่งกำลังใจมาให้น้อง
ของที่ระลึกมาให้กับน้อง
อืม
Super Ten ทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นทางช่อง Workpoint